โอเคมาสวัสดีครับผม Diesel High Power Channel นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาวาด หลวงปู่ทวดกันนะครับผมก็ เป็นภาพที่ ผมว่าน่าจะเป็น คนแก่ที่สุดนะที่ผมวาดมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก60หรือ70ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรรายละเอียดอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่นี้ก็ ผมว่าน่าจะประมาณ70อัพ เยอะผมว่ามันดีเทลอะรายละเอียดอะต้องเยอะแน่นอน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แสงเงาเนี่ยไม่ต้องห่วง มันเห็นได้ใช้อยู่แล้วแต่ อะไรนะแต่รอยย่นเนี่ยมัน คืออย่างแรกเลยอุปสรรคคือเงามันบังซึ่งเราก็ไม่รู้อะว่าเงา ไม่ใช่เงา รายละเอียดอะก็คือรอยย่นอะมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งเราก็ต้องเมคตามที่เราเห็นมานะครับผม อย่างแรกเลยเมคตลอด ก็คือ มาพูดถึงการวาดบ้างก็ ครั้งนี้เนี่ยก็จะมาแบบ แนวเดิมนะครับผมก็ จากตาก่อนจะแล้วก็เริ่มค่อยๆลามเป็นแก้ม เป็น คางเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็ต้อง เพิ่มแสงเพิ่มเงา อันที่จริงแสงอะเราก็ต้องเว้นว่างไว้ แต่อ่ะผมจะบอกภาพก่อนว่าแสงเงามันมาจากไหนแสงเนี่ยมาจากด้านซ้ายของผมส่วนเงาเนี่ยมาจาก ด้านขวาของผม ไอ้ที่ด้านซ้ายด้านขวาของผมเนี่ยก็คือคนที่กำลังดู คลิปนี้อยู่ ก็ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นแสงด้านขวาก็จะเป็นเงา ซึ่ง แสงแรงเงาเนี่ยการแรงเงาเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของ การวาดคนเหมือน แล้วก็อย่างอื่นด้วยแหละ แล้วก็รวมถึงการร่าง ซึ่งการร่างการแรงเงาหรือดีเทลเล็กๆน้อยๆหรืออย่างอื่น สำคัญ หมดเลย ผมรู้สึกว่ามันสำคัญ ในการพยุงตัวเองเนี่ยให้มัน มีฝีมือที่เรียกว่าระดับเทพ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนไหม มาก็ต่อดีกว่า รู้สึกออกทะเลไปไกลจังเลย มา ก็เริ่ม เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ หรือแรงเงาที่เรายังไม่ได้แรงเงา ก็ไม่ว่าจะเป็นช่วง ด้านขวาเนี่ย ด้านขวาซึ่งจะที่เป็นเงาใช่ไหมครับ อันที่จริงมันต้อง แรง มันต้องเข้มกว่านี้ก็อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ค่อยๆเริ่มเติมไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่ง เวลาวาด ตอน ดวงตาหรือจุดที่เข้มๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงจมูก ตรง ปาก ตรงดีเทลเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมว่านะ คือตอนแรกเนี่ย สำหรับผมนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย ผมจะไม่ได้ เข้มอะไรมาก แต่พอรู้ว่าอันนั้นคือตา อันนั้นคือจมูก อันนั้นคือปาก แต่พอตอนใกล้ๆเสร็จงาน หรือตอนใกล้ๆอะไรนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำ จุดนั้นเนี่ยให้มันเข้มขึ้น ให้ ดูออกว่าตรงนั้นเป็นตาให้มันแบบ เข้มๆอ่ะ น่าจะพอเข้าใจใช่ไหมฮะ ให้มันเข้มๆ ให้แบบมันรู้สึกว่าอันนั้นมันดวงตาที่แบบ คือมันจะทำให้มันสมจริงขึ้น การทำแบบนี้เนี่ยก็คือการจากตอนแรกเราก็ทับอ่อนๆไป แล้วทีนี้ก็เริ่มเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักขึ้น มันน่ะจะทำให้มันมี ทำให้ภาพเนี่ย ภาพของเราอ่ะ ทำให้แบบมันมีความที่เรียกว่า นิ่มหรือ นุ่มขึ้น แบบเขาเรียกอะไรดี นิ่มนุ่มขึ้นก็ได้อะ จากนั้นเนี่ยมาตรงหูอ่ะ ผมก็จะบอกส่วนใหญ่ๆ ก็ที่แบบมันเป็นจุดที่เรียกว่าดำๆใช่ไหมครับ ก็คือจุดเข้ม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงร่อง เขาเรียกอะไรนะ ตรง เขาเรียกอะไรนะ ตรงร่องแก้ม ตรงตา ตรงรอยย่นส่วนต่างๆ หรือตรงหู ตรงหูเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลย ก็ ส่วนใหญ่ก็คนก็จะลืมวาดหูกัน ซึ่ง คนนั้นก็คือผมเอง ส่วนใหญ่เขาจะลืมวาดกัน ผมก็ลืมวาด ซึ่งมันยากนะตอนแบบ เรากะไม่ถูกอะว่ามันอยู่ตรงไหน ว่ามันอยู่จุดไหนของตาของ หูอะไรเงี้ยฮะ มันกะยาก ส่วนผมเนี่ย ผม ผมเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นพระด้วยความที่หลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระก็ต้องโกนผมใช่ไหมครับ เนี่ยไม่ต้องทำเส้นผมเลยก็คือ แรงเงา แต่ปัญหา ของการวาดภาพคนเหมือนเนี่ย ก็คือ การวาดภาพคนเหมือน หลวงปู่ทวดเนี่ยรู้ไหมครับคืออะไร คือผมเนี่ยไม่รู้ว่าชาย ปลายผมอะมันอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้ พูดถึงจีวรบ้างแต่ ตรงชายผมเนี่ยเราก็ต้อง เมคขึ้นมานะว่ามันอยู่ตรงไหนกะเอานะครับกะเอา แล้วก็พูดถึงจีวรเนี่ยเราก็จะเป็นสีเทาๆซึ่งมันเป็นน้ำหนักของสีนั้นอยู่แล้วก็ใช้น้ำหนักสีนั้นแล้วค่อย เพิ่มน้ำหนักสีนั้นเข้าไปส่วน พื้นหลัง background เหมือนเดิมตามสไตล์ผม โอเคแล้วก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมที่ชื่อว่าช่อง Diesel Hair Power Channel นะครับแล้วก็ เหมือนไหมหรือไม่เหมือนก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมขอ สัก5ไลค์5ไลค์ละกันเพราะว่า คลิปเหมาะจะตรงนี้แบบทะลุเลยแล้วก็คลิปมาทุกวันพุธนะครับสวัสดีครับ